ในที่สุดวันนี้เราก็ได้ทดลองขับ All New Honda Civic Gen สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ และนี่ก็คือ Honda Smart Key Card ที่มีให้เฉพาะในรุ่น RS สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพาชมสมรรถนะการขับขี่เป็นหลักเลยนะ เพราะว่ารีวิวรอบรถเนี่ย เราเคยทำพรีวิวไปก่อนหน้าแล้วก็ย้อนดูที่คลิปด้านบนได้เลย เดี๋ยววันนี้จะมา recap สั้นๆ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วมันน่าสนใจอย่างไรนะ มาดูภาพรวมของตัวรถก่อน ตัวรถเนี่ยมันจะถูกออกแบบให้ wide and low นะครับ ก็คือกว้างขึ้น ยาวขึ้น แต่ว่าตัวถังเนี่ยต่ำลง จุดศูนย์ถ่วงต่ำลง แล้วก็ดีไซน์เนี่ยปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าชุดแต่ง RS ที่ถูกตกแต่งด้วยสีดำรอบคันเนี่ยมันดูโดดเด่นดูสปอร์ตขึ้นจริงๆนะอ้าวไหลมาด้านข้างเลย ชุดแต่งสีดำที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น RS นะครับ ก็มีครอบกระจกมองข้าง มือเปิดประตู เสาอากาศคีบฉลาม แล้วก็ล้ออลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่เป็นสีดำด้านนะครับ ยางก็เป็นยางโยโกฮาม่าแอดแวน ดี บี สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด ดิสเบรก สี่ ล้อ รุ่นย่อย สอง รุ่นล่างลงไปจะเป็นล้อ สิบหก แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของเขารุ่น RS อย่างที่บอกไปนี่ Honda Smart Key นะครับ ก็ดูหรูหราคล้ายของ Tesla นะพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็เก็บไว้ที่ตัวเก็บไว้ที่กระเป๋าตังค์นะ ไม่ต้องเอากุญจงกุญแจมาคงมาไขแล้ว เพราะว่าจริงๆ ตรงเนี้ยเขาก็ไม่มีรูเปิดเสียบกุญแจมาให้แล้ว มันจะซ่อนอยู่ด้านใน นี่มันจะซ่อนอยู่ข้างในให้เสียบแทนนะครับ แล้วก็รุ่น RS จะมีในเรื่องของ Honda Lane Watch มาให้ รุ่นอื่นไม่มีนะดีไซน์ด้านท้ายนะครับ อย่างที่บอกไปเสาอากาศครีบฉลามจะเป็นสีดำแล้วก็ที่เพิ่มมาในรุ่น RS ก็คือสปอยเลอร์ท้ายที่เป็นแบบ ducktail นะตูดเป็ดยื่นมาเป็นแก๊ปยื่นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการตกแต่งที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น รุ่นอื่นไม่มีเหมือนกัน แล้วก็มีโลโก้ RS ที่เพิ่มเข้ามา ปลายท่อไอเสียคู่นะครับ จะเป็นปลายท่อแบบสแตนเลสตรงนี้ก็ถือว่าช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ดูสปอร์ตนะ ก็คือตัว RS เนี่ย ถ้าดูโดยรวมเนี่ย คือทำออกมาให้มันดูสปอร์ต แม้ว่าตัวรถเนี่ยจะโดนวิจารณ์ว่า เฮ้ย ความสปอร์ตใน ดี เอ็น เอ ความเป็น Civic เนี่ย มันหายไปในโฉม FE นี้นะครับ เพราะว่ารุ่นย่อยอื่นๆเนี่ย EL EL Plus เนี่ยโหมันดูแบบดูแก่ดูผู้ใหญ่ แต่พอมาเป็น RS เนี่ยเขาสปอร์ตดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นนะ ก็นี่ก็คือโดยรวมของมันนะครับ ก็เดี๋ยวไปว่ากันที่สมรรถนะการขับขี่ดีกว่าว่าเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนมาใหม่ หนึ่งจุดห้า ลิตร VTEC Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเนี่ยที่แรงขึ้นเนี่ยเติม อี แปดสิบห้า ได้มี Honda Sensing ทุกรุ่นย่อยเนี่ยใช้งานจริงขับจริง ๆ แล้วแตกต่างจากเดิมอย่างไร แล้วมันน่าใช้กว่าเดิมขนาดไหนนะไปชมกันครับ อ่าแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาใน All New Honda Civic Gen สิบเอ็ด กับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay โดยไม่ต้องใช้สาย เนี่ยจะเห็นว่าเครื่องผมเนี่ยไม่ได้เสียบสายอยู่ นะอันนี้เข้ามาที่ Apple CarPlay มันก็เชื่อมต่อให้แล้วนี่ผมเปิด Spotify ฟังเพลงมาใช่ป่ะเมื่อกี้ทดลองดูว่าไม่ใช่ลำโพง Bose เป็นลำโพงแปดตำแหน่งเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า ก็สู้ Mazda สามไม่ได้นะ อันนั้น Bose สิบสองตำแหน่งเขาพรีเมียมเขาดีกว่านะครับ แต่ก็โอเคแหละ มีระบบเชื่อมต่อมาให้ก็ถือว่าทันสมัยนะครับ แล้วก็ พอเชื่อมต่ออะไรเสร็จปุ๊บ วางเลย แท่นชาร์จ wireless ไร้สายนะ มีให้ อ่าตอนนี้เราก็อยู่ใน All New Honda Civic แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ไปลองซัดดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ขุมพลัง หนึ่งจุดห้า VTEC Turbo ที่แรงขึ้นมานิดนึงนะครับ ห้า แรงม้าครับสมรรถนะโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แต่ก็แรงที่สุดในคลาสนี้แล้ว แรงบิดก็ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ก็เพิ่มมา ยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ก็เป็นเครื่องเดิมแต่มีการปรับ นู่นนี่นั่นนิดหน่อย มีปรับลูกสูบ ก้านสูบ เติม อี แปดห้า ได้แล้วนะ ตรงนี้เราไม่ต้องไปจูนหัวช่วงหัวฉีดไปแต่งไปใส่กล่องอะไรเพื่อจูน อี แปดห้า แล้ว อันนี้ อี แปดห้า จากโรงงานเลย ก็เติมน้ำมันได้ถูกลง แล้วก็ อี แปดห้า เนี่ยมันก็ให้อัตราเร่งที่ดีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนภายในก็จากที่เคยได้ preview นะ พอได้มาสัมผัสได้มาขับได้มาสัมผัสจริงๆเนี่ย รู้สึกว่าจุดศูนย์ถ่วงอ่ะมันต่ำจริงๆนะครับ เหมือนนั่งอยู่ในรถสปอร์ตเลย คือมันเตี้ยๆ แปะๆหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ feel ที่สปอร์ตไง คือเหมือนรถกับเราเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันไง คือเวลาการควบคุมต่างๆ เออ มันก็ให้ feel ที่สปอร์ต แต่สำหรับใครที่ อาจจะไม่ชิน ไม่ค่อยชอบนั่งรถที่มันเตี้ยๆเนี่ย ก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึง คือมันยกระดับขึ้นมาดีขึ้น แต่ถ้าเทียบกับ Mazda สาม อย่างเงี้ย ก็ต้องบอกว่า Mazda สาม เขาก็มีของเล่นเยอะกว่านะครับ มีฟีเจอร์ที่เยอะกว่า แต่โอเค พอมาเป็น All New Honda Civic ตรงเนี้ย ก็ไม่ได้เป็นรองนะ ไม่ได้ขี้เหร่นะ คือช่องแอร์อะไรต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายท่านนะชอบนะครับ การออกแบบแบบเนี้ย ช่องแอร์ก็ใช้งานง่ายนะ ตอนแรกก็งงว่า เฮ้ย มันเป็นตะแกรงแล้วมันจะปรับยังไงวะ อันนี้มีก้านให้นะครับ ก็ปรับได้เลย นะ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่า ข้างหลังเนี่ยไม่มีแอร์นะ ช่างภาพที่ถ่ายอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็ต้องถามดูว่าร้อนเปล่า
นิดนึงครับ
อ่านิดนึงนะ อันนี้ก็ใช้งานจริงไง ถ่ายกันตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็ก็ข้างหลังก็คงจะร้อนแหละนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวรถค่อนข้างที่จะนุ่มนวลนั่งสบายนะ เป็น Civic ที่เหมือนถูกปรับเซตช่วงล่างมาให้มันนั่งสบายมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นเพราะตัวถังเนี่ยมันยาวขึ้นด้วย ฐานล้อมันยาวขึ้นด้วย ข้างหลังมันกว้างขึ้นด้วย มันก็เลยอาจจะทำให้การ balance น้ำหนักต่างๆมันดีขึ้นนะครับ แต่ ระบบช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ย มันเหมือนเดิมนะ ช่วงล่างกับเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนเดิม ทาง Honda ไม่ได้แจ้งว่ามีการปรับเพิ่มอะไรเข้ามาหรือว่ามีการเปลี่ยนใหม่นะ คือ part number อาจจะใส่ของ เอฟ ซี ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ก็แต่ว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการ balance น้ำหนักแหละ ตัวรถมันยาวขึ้น การกระจายน้ำหนักมันอาจจะทำได้ดีขึ้น เดี๋ยวลองซัดดู ก้าวร้าวดู ว่าเป็นไง kick down ไปก่อน หวดไปก่อน โอ้โห โอ้โห เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย เอาอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย ยาริสอะ เออ เออ เอาให้ดีดิ ไฟลงไฟเลี้ยว เอาให้ดีดิ รถมันแรงเฮ้ย kick down ดูนะครับ รอบแรกจุ่มเล่น อันนี้โหมด normal ด้วยนะครับ ไม่ได้ปรับเป็นโหมดสปอร์ต ก็โอเคนะ เสียงโค้งเสียงเครื่องก็คำรามใช้ได้อยู่นะ รอบก็ฟาดไวนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยดึงนะ สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ก็ไม่ได้ดึงแบบ โอ้โห หลังติดเบาะหรืออะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ขึ้นไวอยู่นะครับ รอบมันกวาดไว ซึ่งต้องบอกก่อนว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยจะมีให้เฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะ เพราะว่ารุ่นอื่นเนี่ยไม่มีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับ แต่ว่าไอ้ปุ่มที่เป็นปุ่มเขียวใบกัญชานะครับ ที่เป็นโหมด Econ น่ะ ไม่มีแล้วนะ ตรงเนี้ยมันเป็น Drive Mode ตรงนี้มาให้แทนนะครับ เราก็คลิกอย่างเงี้ย เนี่ย คลิก สปอร์ต normal Econ นะครับ ก็ ก็ตามชื่อนะ Econ ก็เน้นประหยัดนะครับ ก็เดี๋ยวลองให้ดูด้วย Econ เป็นยังไงนะ แล้วก็ normal ก็เมื่อกี้ที่ขับมาก็ปกติทั่วไป เหยียบแป้นคันเร่งเท่าเดิม พอใส่โหมด Econ ปุ๊บ แผ่วลงไปเลยนะ ซึ่งโหมด Econ เนี่ย มันเป็นโหมดที่เน้นการขับขี่ที่ประหยัด ผมว่ามันน่าจะกักไว้ไม่ให้ใช้รอบเครื่องยนต์ที่สูงนะครับ ก็อาจจะเนี่ยขับในเมืองขับอะไรก็ใช้ Econ ไปประหยัดประหยัด ช่วงนี้น้ำมันมันแพงนะ จะไปซัดอะไรกันมากกันมาย เดี๋ยวลองพวกระบบความปลอดภัยสักหน่อยดีกว่า สักหน่อยดีกว่า เอางี้อ่ะ แกล้งมาเลย ออกขวาไม่เปิดไฟเลี้ยว มาบ อะไรอ่ะ ไม่ร้องไม่ดึงเลยอ่ะ เฮ้ย ผมเปิดระบบไว้ปะเนี่ย เดี๋ยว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  เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น หาเส้นทึบๆให้มันก่อน นี่อ่ะ เส้นขวาทึบๆเลย ชก ไม่ร้องอ่ะ ทำไมอ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่ฉกออกไปแล้วไม่ร้องฮะ อย่าเพิ่งไปด่านะ ผิดพลาดทางเทคนิค นี่นี่มันมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ มันมีปุ่มให้กดก่อน Honda Sensing แล้วมันก็จะขึ้นที่หน้าจอใช่ป่ะ พอขึ้นปุ๊บเราก็เลือกติ๊กได้ ว่าเออจะเอาระบบไหนบ้างมีนี่ มีป้องกันกันชนด้านหน้า แล้วก็รถออกนอกเลนนะ อ่ะโอเคแล้ว มันติ๊กถูกให้ผมแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวลองใหม่ เอายังอ่ะ เอาแล้วนะ ขวาไป โอ้โห เงียบกริบ เงียบกริบ อีกที อีกทีนะ อีกทีนะ หนึ่ง สอง สาม ซ้ายไป มาบ เอ้ย หน่วงกลับเว้ย หน่วงกลับ หน่วงกลับ หน่วงกลับแต่ไม่ร้อง แสดงมีปิดเสียงอีก ต้องไปหาเปิดปุ่มเสียงให้อีก ขวาไป ขวาไป ฉกไปหน่อยนึง ฉกไปหน่อยนึง ขออนุญาตนะครับ นี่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  ดึงกลับให้เอง ดึงกลับให้เอง อ่ะ โอเคแล้ว สรุปว่า Honda Sensing อ่ะ มันมีระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน แน่ๆมาแล้วหนึ่งนะครับ ก็คือพอออกนอกเลนเนี่ย มันหน่วงกลับให้เราด้วยนะครับ เห็นเลยเมื่อกี้เห็นเลยว่าทำงาน แต่ว่ารู้สึกว่าเสียงเตือนอ่ะ มันหายไปนะครับ ผมก็ต้องไปนั่งค้นหาเปิดขึ้นมาใหม่อีกนะครับ น่าจะปิดไว้เพราะตอนแรกถ่ายคิวกันไว้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเปิดให้ แต่โอเคแหละมันจะมีเสียงเตือน มีดึงพวงมาลัยกลับนะครับ Honda Sensing นะ แล้วก็มีช่วยเบรกป้องกันการชนด้านหน้ามาให้ แล้วก็ Adaptive Cruise Control นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นี่กดเข้าไปก่อนเลย ปรับระยะได้ แล้วก็หน้าจอจะขึ้นเป็นเป็นรถเราเลยนะครับ อยู่ในเลน ตรงเนี้ยตามรถคันหน้าได้ ทำงานร่วมกับควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะ ก็อารมณ์เหมือนแบบตรงเนี้ยตามรถคันหน้าได้ ยันความเร็วต่ำยันจอดนิ่งนะครับ ก็ ก็เหมือน Stop and Go แหละ แต่ทาง Honda เขาใช้คำว่าอ่า with low with low speed follow นะครับ อันนี้พอรถคันหน้าออกไปภายใน สิบ วิเนี่ย รถเราก็จะออกตาม แต่ถ้าเราเกิน สิบ วิ มีระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน Honda Sensing ก็คือระบบแจ้งเตือนรถคันหน้าออกตัวไปนะ บางทีเราเล่นมือถงมือถือเพลินไง ไฟเขียวแล้วนะครับ ตัวรถมันก็แจ้งเตือนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ้าว เราก็เหยียบคันเร่งออกไปนะ อันนี้ก็เพิ่มเข้ามาใน Honda Sensing ซึ่งตรงเนี้ย มีให้ครบทุกรุ่นย่อย แล้วก็เปิดปิดได้ บางคนรำคาญใช่ไหมก็ปิดเอา หรือจะปิดเสียงก็ได้ แต่ว่าเปิดระบบให้มันหน่วงพวงมาลัยกลับอะไรอย่างเงี้ยให้ก็ได้นะครับ แต่ว่า Blind Spot เนี่ยไม่มีนะ ไม่มีแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างมาให้นะครับ อันนี้แจ้งเลย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่มี แต่รู้สึกว่าที่สเปคอเมริกามี นะ อาจจะโดนอาจจะโดนตัดออกไปด้วยนะครับ ส่วนนี้แต่ว่ารุ่น RS มี Honda Lane Watch มาให้นะ กดที่ปุ่มตรงก้านนี้ก็ได้ เนี่ยมันก็จะขึ้นภาพ แต่บอกตรงนะ แปด บิต ภาพอะ คือดูได้แต่ไม่ชัด เช่นเดียวกับกล้องมองหลัง นะครับ ใส่เกียร์ R ไม่รู้ Honda เป็นไรนะครับ กล้องไม่ค่อยจะชัด คือมันมันไม่ค่อยคมอ่ะ มันรถมัน รถมันล้านฝ่า มันมันก็น่าจะ น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้ให้ทราบเลย อ่ะ ตอนนี้ลอง Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow นี่ อ่ะ ตอนนี้ผมตั้งแล้ว ผมผมไม่ได้เหยียบคันเร่งแล้วนะ ผมยกเท้าออกแล้ว แล้วก็ ตั้งระยะห่างจากรถคันหน้า อ่า มีปรับได้ โอ้นี่ อันนี้ห่างจัด อันนี้ห่างสุด เอาเบรกให้เองด้วย อ่ะ อันนี้ผมไม่ทำอะไรกับคันเร่งเลยนะ ผมไม่ทำอะไรเลยอ่ะ แต่แต่ก็แต่ก็ standby อยู่นะ คือถ้าถ้ามันไม่เบรกผมก็เอาอยู่นะ เฮ้ยเบรกนี่ผมไม่ได้เบรกนะ ผมไม่ได้เบรก ผมไม่ได้ทำอะไรมันเลย เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ อ๋อ นี่โห นี่ก็ตั้งห่างเกิน มันตั้งระยะห่างได้ เบรกให้เองนะครับ Adaptive Cruise Control เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายด้วย ทุกอย่างมันจะแสดงผลว่า เอ้ย มีรถอยู่ข้างหน้าเรา ถ้าเปิดไฟเนี่ย ภาพรถเราก็จะมีไฟขึ้นด้วยนะ เออ ของเล่นเยอะ เพราะจอมันเป็นจอดิจิตอลใช่ป่ะ รุ่น RS เป็นจอดิจิตอลขนาด สิบจุดสอง นิ้ว เฮ้ย เราไปโดนเองขอโทษขอโทษ ตกใจเลยกู <laughs> เหี้ยโลกเลยนะครับ กระจกมองหลัง เลนตัดแสงอัตโนมัติมีให้ แต่ว่าอีกหนึ่งจุดที่โดนบ่นมาเยอะเหมือนกัน นี่เลย กระจกม่านบังแดด ไม่มีไฟ แล้วจะแต่งหน้ากันยังไง ต้องมาเปิดอันนี้ เป็นไฟขาวซึ่งก็มันก็ไม่ค่อยสว่างผู้หญิงชอบไฟเหลืองนะครับถ้ามีตรงเนี้ย ก็จบแล้วนะครับแต่งสวยออกจากรถได้แล้วนะครับอันนี้ไม่มี ภายในวัสดุก็ดูโอเคนะแล้วก็อีกหนึ่งจุด พวงมาลัยเนี่ยหลังจากที่ได้ลองขับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับพวงมาลัย handling เนี่ย Honda ค่อนข้างทำ handling มาค่อนข้างดีนะน้ำหนัก ไม่หนักไม่เบาเกินไปกำลังเหมาะสมอ่ะคือบางค่ายบางรุ่นอ่ะทำพวงมาลัยมาก็เบาแบบเบาโหวงเลย คือเน้นเน้นขับในเมืองเน้นขับง่ายจอดง่ายแต่พอขับเร็วๆอ่ะ มันมันเหวอไงเวลาขยับพวงมาลัยเร็วๆมันจะเหวอนะครับอันเนี้ยพวงมาลัย Honda ค่อนข้าง โอเคค่อนข้างเซ็ตมาดีแล้วก็มันปรับตำแหน่งได้สี่ทิศทางนะครับยกสูงยกต่ำดึงเข้าดึงออกก็โอเคแล้วแต่สรีระแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือเบาะ รุ่น RS เนี่ยปรับคนขับปรับแปดทิศทางเป็นไฟฟ้าคนนั่งข้างๆก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันไอ้เบาะเนี้ยความพิเศษคือมันเพิ่ม แผ่นเรซินรองหลังเรานะครับลองลองเนี่ยลองตั้งแต่บ่าลงไปจนถึงต้นขานะครับทำให้เราอะนั่งลงไปมันไม่จมนะมันเหมือนมีแผ่นแข็งๆรองรับเอาไว้แต่ว่า หนังที่เป็นหนังสังเคราะห์กับตรงกลางที่เป็น Alcantara เนี่ยมันก็ช่วยไม่ให้ตัวเราเนี่ยกระเถิบหรือว่าขยับลื่นไถลเวลาขับขี่เร็วๆเข้าโค้งต่างๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะเบาะนั่งอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีนะครับแล้วก็ดีไซน์สวยด้วยแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ผมชอบเนี่ยพนักพิงศีรษะเนี่ยนุ่มมากเลย นะพิงเข้าไปเนี่ยนั่งสบายเลยทัศนวิสัยในการขับขี่ในการมองเห็นต่างๆพอเราปรับท่านั่งได้ถูกท่าแล้วเนี่ยก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเสา A เนี่ยมันเหมือนแบบตัวรถอะเสา A มันถูกถอยหลังเข้ามาใช่ป่ะฝากระโปรงหน้ามันยาวขึ้นแล้วก็ไม่มีเหลี่ยมสันที่เป็นโฉม เอฟ ซี ก่อนมันจะมีเหลี่ยมนูนๆอยู่ตรงกลางใช่ป่ะพอเป็น เอฟ อี ปุ๊บไม่มีมันก็เรียบลงไปแล้วมันเตี้ยลงด้วยมันงุ้มลงทำให้ฝากระโปรงเนี่ยมันไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับแล้วก็จุดศูนย์ถ่วงรถที่มันต่ำเนี่ยเราก็เหมือนนั่งขับแบบในรถสปอร์ตเราก็เห็นหมดเลย เห็นรอบด้านเลยแต่ถ้ามี รถกระบะหรือรถสูงๆอยู่ข้างหน้ามันก็อาจจะอาจจะตึบนิดนึงอาจจะมองอะไรไม่เห็นนิดนึงนะครับพวกเสา A ต่างๆเนี่ยถือว่าเขาเว้นช่องเอาไว้นะแก้จุดบอด มาดีพอสมควรนะครับกระจกมองข้างเนี่ยเล็กๆนะไม่ใหญ่มากตรงนี้ก็ไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่มนะครับบางคนชอบเอาไปใส่กระจกแต่งนะ ใส่แล้วก็มองไม่เห็นด้วยนะครับสคงคว้าสแควร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปว่าคนอื่นนะครับผมก็ใส่นะครับ เอาเอาเอา feel ไว้ก่อนนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ หาพื้นที่โล่งๆให้ได้ขยี้ ได้แล้วนะครับขออนุญาตเปลี่ยนโหมดสปอร์ตก่อนมันไม่ได้ feel อ่ะ อ่า โหมดสปอร์ตพอคลิกไปปุ๊บสิ่งแรกที่เปลี่ยนเลยนะครับรอบเครื่องยนต์ดีดขึ้นมาให้เลย เหมือนให้เหมือนแบบรอบมันคาสูงไว้ให้เลยนะครับอ่ะฉีกขวาเลย กดเลยโอ้โห โอ้โห เอาว่ะ เอาว่ะ จุ่มดูก่อน จุ่มดูก่อน ขึ้นไวนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ซัดจากช่วง เก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ แวบเดียว เข็มไมล์ที่เป็นดิจิตอลเนี่ย ตีขึ้นไป หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองช่วงจังหวะเร่งแซงดีกว่า น่าจะใช้บ่อย แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กี่วิ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ เดี๋ยวจะเร่งไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้เวลากี่วิ หนึ่ง สอง สาม ไปโอเค ถึงแล้วนะ ก็ ก็ไม่แย่นะ ก็ไวนะ คือปุ๊บหนึ่งอะแต่นี้เราขับอยู่ในโหมดสปอร์ตด้วยไง คือพอมัน kick down ไปปุ๊บ มันจะมีจังหวะหน่วงของมันแบบนิดนึง เหมือนเราเหยียบไปแล้ว เฮ้ย คุณ คุณต้องการแบบเค้นพลังใช่ไหม สักวิหนึ่งอะรถมันถึงจะ push ออกไป แต่อย่างที่บอกว่าแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรเนี่ย มันก็ไม่ได้ดึงหลังติดเบาะจริงๆนะ คือมันไม่ได้รู้สึกแบบถูกแรง G ดึงออกไปขนาดนั้น แต่ว่าเข็มไมล์พอเราดูเป็นดิจิตอลเนี่ย โห เลขแม่งก้าวกระโดดอะเลขมันขึ้นแบบวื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 บร้อยยี่สิบแล้วนะครับ ก็ถือว่าตรงนี้อัตราเร่งแซงเนี่ยเฉียบขาดนะ ถือว่าโอเคละทำได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปเรื่องของ handling feeling ช่วงล่าง พอขับด้วยความเร็วนะครับ อันนี้เราขับแบบความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ถนนแบบมอเตอร์เวย์นะครับ ก็ต้องบอกว่ายังนุ่มนวลนั่งสบายนะ ไม่โคลงเคงด้วยนะ เนี่ย เนี่ยมันมันแบบ มันไม่แบบย้วยหรือโยนนะครับ มันยังแต่มันยังนุ่มอยู่นะ ไม่ได้แข็งกระด้าง แต่ถ้าถามผม feeling ที่เคยขับ Mazda สามนะครับ Mazda สามเนี่ยมันจะแน่นแล้วมันจะ firm กว่า มันแบบเวลาขยับรถขยับตัวเข้าโค้ง หรือว่าโยนออกไปแบบเปลี่ยนเลนมุดอะไรเงี้ย มันมันนิ่งกว่า มัน firm กว่า พอโยนไปแล้วปุ๊บมันกระชับกว่า มันอยู่เลยอ่ะ พอแบบแฟบมันอยู่แฟบมันอยู่ แต่นี้โอเคแหละ ฐานล้อมันอาจจะยาวด้วย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉกขวา หนึ่ง สอง สาม ไป นะ มันก็วืบนะ หัวมีเหวี่ยงนิดนึง หัวมีเหวี่ยงนิดนึง แต่ก็โอเค คือพอมันฟืบไปแล้ว มันนิ่ง พอมันไม่ใช่แบบฟืบไปแล้ว แล้วแบบว่า เอ้ย มี มีแบบว่าอีก อีกขยักหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเค ช่วงล่างโอเค แต่หลักๆน่ะ ผมว่าโฉม เอฟ อี เนี่ย รู้สึกว่ามันนั่งสบายขึ้น มันดูเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับ ในเรื่องของเสียงรบกวนภายในห้องโดยสาร อันนี้เราวิ่งมอเตอร์เวย์มันจะเห็นชัดเลย เพราะเราวิ่งสวนกับลมเต็มๆ ไม่มีอะไรมาบังเรานะครับ ลมอ่ะเข้าปะทะไม่ค่อยมี ถือว่าเงียบ เมื่อกี้ขับด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าเก็บเสียงได้ดี ถ้าเทียบกับโฉม เอฟ ซี นะ FE ทำได้ดีกว่า แล้วผมก็ขับ Civic อยู่แล้ว ผมขับ เอฟ ดี อันนั้นน่ะดังเลยนะครับ แต่พอมาเป็นเนี่ย FE เนี่ย โอเค ถือว่าเงียบนะครับ หูช้างนะครับ ตรงกระจกเนี่ย ถ้าไปดู ถ้าไปดูดีไซน์ของเขาอ่ะ มันจะทำเป็นครีบแหวกอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อไม่ให้ลมอ่ะเข้ามาเป็นก้อน ไม่งั้นเสียงพอลมเข้ามาเป็นก้อนปุ๊บ พอปะทะกับช่องว่างตรงหูช้างนี้มันจะแบบวึงวึงวึงเข้ามา อันเนี้ยค่อนข้างเงียบ แต่ว่าเสียงที่เข้ามาเนี่ย จะเป็นเสียงจากพื้นถนน เป็นเสียงยาง เป็นเสียงแบบเนี่ยยางวิ่งกับพื้นถนน มันจะแบบมีเข้ามาอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ดังจนน่ารำคาญอะไร ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นยางที่เป็นโยโกฮาม่าแอดแวนด้วย แต่ Advan ตัวนี้ Advan ดี บี อ่ะมันก็เป็นตัวตัวยางเงียบอยู่แล้วนะ ผมผมเคยแบบทำคอนเทนต์ของ Advan ดี บี นะครับ เป็นยาง ดี บี ก็เดซิเบลอ่ะ คือเน้นเงียบอยู่แล้วด้วย แต่ก็ยังมีเสียงถนนเข้ามาบ้าง ทาง Honda เขาก็แจ้งมาด้วยว่าในเรื่องของวัสดุซับเสียงต่างๆเนี่ย มีการฉีดโฟม มีการเพิ่มวัสดุซับเสียงที่ดีขึ้นกว่าโฉม เอฟ ซี พอมาลองจริงก็ก็ดีกว่าจริง แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หลายท่านก็คงอยากรู้นะครับ ก็คือในเรื่องของอัตราบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง อันนี้ก็คือเราขับแบบทดสอบเลยนะ เราไม่เราไม่เมคขึ้นมานะ เราหวดกัน ถ้าถ้าโล่งก็ซัดอย่างเดียวนะครับ ตัวเลขหน้าจอตอนนี้นะครับ เอาแบบเรียลไทม์ตอนนี้เลย เอเวอเรสต์นะครับ สิบสองจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็ถือว่าก็ประหยัดใช้ได้นะ ขนาดขับแบบไม่น่าจะประหยัดขนาดนี้นะครับ สิบสองจุดหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคนะ ซึ่งถ้าขับแบบเดินทางไกลใช้ความเร็วแบบคงที่นะ แช่ยาวๆสัก เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ผมว่าอาจจะมีขยับได้ถึง สิบสาม สิบสี่ นะ น่าจะมีให้เห็น ถือว่าโอเค ตรงนี้ถือว่าน่าจะตอบโจทย์ เพราะส่วนหนึ่งมันก็เป็นเทคโนโลยีที่เป็น downsizing ด้วย ใช้เทอร์โบเข้ามานะครับ เครื่องยนต์มันมีขนาดเล็ก แล้วแรงม้ามันสูง แรงบิดมันก็มีให้ใช้ในระดับหนึ่ง มันก็เลยไม่ต้องไปเค้นกำลังเครื่องยนต์กันมากนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันก็เลยอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะ แต่ถ้าเทียบกับคู่แข่งที่มีในตลาดเนี่ย ก็โอเคแหละ สู้ Altis เขาไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่า Altis เขามีขุมพลังที่เป็นไฮบริดนะครับ แล้วเขาก็เคลมตัวเลขเท่า Eco Sticker เลยก็คือ ยี่สิบสามจุดสาม แต่ขับจริงๆ ตอนนั้นที่เคยขับของ Altis นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ ก็มากกว่านี้หน่อยนึง แต่ว่าอัตราเร่งก็สู้ Honda Civic ไม่ได้ ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับ อันนี้ก็ทางโล่งนะครับ ก็ซัดอยู่นะครับ อันนี้ต้องแจ้งเลยอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือคันเกียร์ที่เป็นอันใหม่เนี่ย มันไม่มีคันเกียร์ที่เป็นแบบ manual มาให้นะครับ หรือว่าโหมด S อะไรมาให้นะครับ ที่เราจะผลักแล้วไป shift up shift down เกียร์เองนะครับ แต่มันจะมีเฉพาะในรุ่น RS เนี่ย เนี่ยจะมีแป้น Paddle Shift เนี่ยให้ใช้ นะครับ ซึ่ง อี แอล plus กับ อี แอล เนี่ยก็ไม่มีแป้น paddle shift มาให้นะ เท่ากับเกียร์เนี่ย มันไม่มีแบบคันเกียร์ที่เป็นเกียร์ต่ำมาให้นะครับ แต่ว่าโอเค ถ้าเป็นรุ่น RS เนี่ยมี paddle shift มาให้ใช้งาน ก็ถือว่าโอเค ก็ช่วยเพิ่มความสนุกในการขับขี่ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าบางคนไงสายซิ่งไงอยากได้ feel แบบปื๊ดปื๊ดเองใช่ป่ะ ตรงนี้ไม่มีนะ แจ้งไว้เลย โอเคศูนย์ถึงร้อยอันนี้โหมด normal ก่อนแล้วกันนะ เอา normal ก่อน เพราะน่าจะเป็นโหมดที่ใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุด อ่ะ ดูซ้ายโล่งๆ เดี๋ยวเราออกไปเลย ไม่ใช้ paddle shift นะครับ เอาเกียร์แบบ ซี วี ที ให้มันจัดการให้เราเองทั้งหมดเลย อืม อ่ะ โอเค ห้า สี่ สาม สอง ไปครับ ปื๊ด ปื๊ด หกพันรอบ ปื๊ด หกพันรอบ ปื๊ด ร้อยแล้วนะครับ แช่ รู้สึกเมื่อกี้แช่ประมาณสองเกียร์นะ ลาก หกพัน รอบ ปื๊ด ปื๊ด สองเกียร์นะครับ อันนี้โหมด normal นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าช่วงออกตัว ถ้าสังเกตอ่ะ มันมีแบบแผ่วอยู่เหมือนกันนะ มีแบบอืด แล้วค่อยแบบขึ้นแบบอืด อย่างเงี้ย ก็มี มีให้สังเกตอยู่เหมือนกัน น่าจะเป็นในเรื่องของ turbo lag น่าจะรอรอบ รอบของ boost เทอร์โบนะครับ ส่วนโหมด Econ คงไม่ต้องลองนะครับ เพราะว่ามันเน้นประหยัดนะ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเกี่ยวกับ feeling ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ ศูนย์ถึงร้อยโหมดสปอร์ตครับ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โห ช่วงต้น อ่ะ ใส่สอง หกสิบ เออ ใส่สาม ร้อย ร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่ากระฉับกระเฉงขึ้นมานิดนึง แต่ว่าช่วงต้นอย่างที่เห็นพอออกไปพอเหยียบ kick down ไปหมดแล้วเนี่ย รถมันไม่ได้พุ่งออกไปให้เราทันทีนะครับ มันก็จะมีแบบจังหวะกวาดเนี่ย รู้สึกว่าเข็มรอบเครื่องยนต์จะอยู่ที่ช่วง สองพันห้าร้อย รอบขึ้นไป มันถึงจะฟาดไปถึง หกพัน รอบนะครับ แต่ว่าช่วงต้นของคันเร่งเนี่ยโอเคละ มันค่อยๆแบบไหลให้เราก่อนนะครับ kick down ตรงนี้ไม่ได้แบบพุ่งออกไปเลย แต่ถ้าอยากจะพุ่งออกไปจริงๆ ต้องใช้พวก paddle shift ตรงนี้ช่วยมัน อย่างเช่นเวลาเราจะเร่งแซงจังหวะเร่งแซงอยู่ที่ แปดสิบ หรือ เก้าสิบ เนี่ย เรา change ใช้แป้นลบ change ช่วยมัน แล้วเรา kick down เสริมไปอีกทีเนี่ย ตรงนี้มันถึงจะรู้สึกว่า เออ มีอาการดึงของรถให้เรารู้สึกนะครับ แต่ว่าถ้าจุ่มทะลุพรมแบบ kick down ลงไปเนี่ย ตัวรถไม่ได้ดึงให้เราขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้ให้ทราบเลยนะครับ หลังจากที่ลองขับมานะครับ ไม่กล้าไม่แอบเอ้ยถุย หลังจากที่ได้ลองขับมานะครับ ไม่กล้าถ่ายมาให้ดูนะครับ เมื่อกี้ได้ลองความเร็ว top speed ไปนะครับ ก็ แตะ สองร้อย สบายๆนะครับ อันนี้แจ้งไว้เลยว่ามันวิ่งเกินทะลุ สองร้อย อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าช่วงปลายๆเนี่ยก็แผ่วแล้ว เริ่มเริ่มเริ่มไหลช้าแล้ว แต่ก็ถึง สองร้อย นะ แต่ถ้าตัวเลขเป๊ะๆเนี่ยก็ไม่ถึง สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเทียบกับ Honda City ที่เคยขับตอนนั้นไปขับที่เชียงใหม่เนาะแล้วก็เป็นเส้นตัดใหม่แล้วก็ไปกับ Honda เนี่ย อันนั้นอะทะลุ สองร้อย เหมือนกันนะ หนึ่งจุดศูนย์ VTEC Turbo อะทะลุ สองร้อย เหมือนกัน แต่เนี้ย หนึ่งจุดห้า VTEC Turbo ของ Honda Civic เนี่ยขึ้นไวกว่านะครับ แต่ว่าตัวเลขปลายๆเนี่ยพอๆกันอยู่ในระดับเดียวกันเลยนะครับ ถือว่าแรงนะ สองร้อย แรงที่สุดในในกลุ่ม C segment แล้วล่ะ ไม่มีไม่มีรุ่นไหนในกลุ่มนี้วิ่งทะลุ สองร้อย นะครับ และนี่ก็คือภาพรวมของ All New Honda Civic Gen สิบเอ็ด ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็เปลี่ยนไปในหลายจุดด้วยกันนะครับ หลักๆก็คือในเรื่องของดีไซน์โอเคแหละ มันก็ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ดูเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น แต่สายวัยรุ่นสายซิ่งออย่างวัยผมเงี้ยก็อาจจะดูไม่ชอบ อาจจะต้องไปรอตัวแฮชแบ็กกันอีกทีนะ ซึ่งน่าจะตามมาในปีหน้าแน่ๆนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการขับขี่ขุมพลังการปรับมาใหม่ครั้งนี้ก็ดูกระฉับกระเฉงขึ้นนิดนึงนะ ก็แรงม้าเพิ่มมา ห้า ตัวนะครับ การขับขี่จริงๆเนี่ยก็รู้สึกได้เล็กน้อย แต่ว่า Honda Civic เองเนี่ยเขาก็เป็นรถที่มีสมรรถนะการขับขี่ที่แรงที่สุดในคลาสนี้อยู่แล้วนะ ถ้าไปเทียบกับคู่แข่งอย่าง Altis กับ Mazda สาม นะ Civic ก็แรงที่สุดอยู่แล้ว แล้วพอเพิ่มมาครั้งนี้ก็ทำให้มันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น คือ Honda เนี่ยเขาน่าจะขายในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่เป็นหลัก ส่วนในเรื่องของ handling เรื่องช่วงล่างต่างเนี่ยก็โอเคละอยู่ใน rate ที่กลางๆนะก็อาจจะเป็นรอง Mazda สาม นิดหน่อย แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของ Honda Civic ก็คือในเรื่องของห้องโดยสารที่กว้างขวางใหญ่ที่สุดนะในคลาสเนี่ยตั้งแต่นั่งมาเนี่ย Mazda สามเนี่ยแคบสุดอยู่แล้วนะครับลองมาก็ Altis แล้วพอมาเป็น All New Honda Civic เนี่ยอันนี้ใหญ่สุดเลยนะครับตอนหลังนั่งสบายจริงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยตรงนี้ก็ถือว่า ก็โอเคนะครับอาพอเปลี่ยน Honda Sensing มาที่เป็นกล้องทำงานด้านหน้านะครับก็ช่วยในเรื่องของความแม่นยำเฉียบคมมากยิ่งขึ้น แล้วก็กล้องมองภาพเนี่ยมันก็กว้างขึ้นด้วยนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งที่ดีขึ้นใน Honda Civic นะครับแต่ว่าหลายคนก็บ่นอยู่เหมือนกันในเรื่องของออปชันที่ถูกตัดทอนออกไป เพราะว่าเราเองก็เห็นสเปคที่เปิดตัวในอเมริกาแล้ว แล้วก็คู่แข่งในประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีด้วยนะครับ อย่างเช่นลำโพง สิบสอง จุดของ Bose นะครับ ตรงเนี้ย All New Honda Civic ไม่มีให้นะครับ เป็นลำโพง แปด ตำแหน่ง ซึ่งลำโพงอ่ะจากที่ฟังดูก็เหมือนกับตัวเก่าเลยนะครับ เหมือนกับโฉม เอฟ ซี เลยตรงเนี้ยแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่โดนวิจารณ์หนัก โดนบ่นหนักเลยก็คือในเรื่องของแอร์หลัง ตรงนี้ไม่มีให้ประเทศไทยร้อน แต่ Honda City มีให้ Civic ไม่มีให้ ซึ่งผมเชื่อว่าตรงเนี้ยเขาน่าจะ ไปเป็นจุดขายไปเพิ่มให้ในรุ่น Hatchback ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ แล้วก็รวมไปถึงขุมพลัง อี เอช อี วี อาจจะตามมาในรุ่น Hatchback ด้วยนะครับ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของ All New Honda Civic ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ส่วนราคานะครับ ราคาหลายท่านก็คงทราบแล้วนะครับ รุ่นเริ่มต้น อี แอล เนี่ย เก้าแส หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะก็โอเคเข้าถึงง่ายคือมันได้เครื่องยนต์เดียวกันหมด หนึ่งจุดห้า ลิตร วี เทค Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า คือถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องการตกแต่งภายนอก อยากจะซื้อรถเปล่าๆมาไปเปลี่ยนแม็กไปโหลด ไปตกแต่งเพิ่มเติมเอง อี แอล น่าสนใจ Honda Sensing ได้มาเหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วนขยับขึ้นมา อี แอล Plus ก็แพงขึ้นมาประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าพันเก้าร้อย บาทนะ ก็เป็นรุ่นกลางก็มีออปชันที่กระเถิบขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถ้าใครแบบอยากสุดแต่งหล่อมาจากโรงงานเลยชุดแต่งสีดำรอบคัน RS ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สุดท้ายนี้ครับ ก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจได้ที่ช่องออทุยเอาใหม่ครับ ก่อนจากกันครับก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Autostation ของเราด้วย วันนี้ผม Monster ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ